เรามีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นในการเท่านั้นในการบุกหากเราแพ้เราแพ้ไม่มีอโยธยาอีกต่อไป
เรามีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น หาก จะไม่มีอโยธยาอีกต่อไป
ฟังให้ดีฟังให้ดีนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเข้าแถวสิมึงอ่ะเข้าแถวสิมึงอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เข้า
แถว
แถว
เข้าแถวเข้าแถว
งง
เฮ้ย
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 เฮ้ยอย่าหยุด
มอบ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 
อย่าหยุดอย่าหยุด
มันนั่งยิงอยู่เห็นแล้วเฮ้ยมันนั่งยิงอยู่
มาตายมีติ๊กแตกในยิ้มหาย
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาตาย
มาเร็ว
ไปเลยไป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 ข้างหน้าคนที่มา ใครจะแทงครับใครจะแทงใครจะเปิดใครเปิด มีคนเปิด
มึงไม่แทงเหรอวะ
ไปข้ามมันให้หมด มาได
เจอลงกับราชาแล้ว
้
ใครยิงแขนวะ ขวาสุดมีตัวหนึ่งนี่
หน้าแหกไป
ไปลุยต่อ เข้าไปจุดแคบ
เข้าไปนั่งในบังเกอร์แล้ว
ดูนาตี้ตายไว้
เลสแน่นอน
เอนโดเฮกา
ข้างหน้ามีตัวหนึ่งไปเลย
มาได้
คลีดแน่นอน
เออ
ระเบิดระวัง
ไปไหนกันหมดแล้ว
มี มันยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
นะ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 
ไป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  เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเออ
อุ้ย มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลยมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ออกออกไม่ได้
ไปไปมาตาย
เอาไม่ได้
ร้องไห้
ระเบิดระเบิดระเบิด
เบิร์ดลงมุมเร็ว
คนนึง
สามสอง
มาเปิดไมค์เปล่ามาเปิดไมค์เปล่า
หนึ่งมาตาย ยังไงคามัน
ไปไป ไปไป
ยังไงเปิดไฟ
ใครยิงใครยิงไปยิงไปเห็นแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
มึงก็ยิงแม่นจังเลย แต่ข้างหน้ามีบายมีเอ็มจีมาได้
มึงเอาปืนนั่นยิงยังดีกว่านะ